สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook โรงเรียนเทพปัญญาจังหวัดอุดรธานี ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศกิจกรรมวันแห่งความรัก ซึ่งทางโรงเรียนนะครับได้มีกิจกรรมรักใครให้ติดสติกเกอร์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกล้าที่จะบอกรักกันผ่านสติกเกอร์ที่ติด แต่กลายเป็นกระแสไวรัลนะครับไปทั่วโลกโซเชียล หลังเหล่าบรรดาลูกศิษย์นะครับ ต่างแห่กันเข้ามาติดสติกเกอร์ให้กับคุณครูนะครับ เพื่อเป็นการบอกรัก เรียกได้ว่าแปะกันจนมองไม่เห็นผิวหนังของคุณครูเลยทีเดียว และเมื่อโพสต์ดังกล่าวนะครับได้ถูกแชร์ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งยังแซวคุณครูกันยกใหญ่ว่าเป็นลูกนิมิตไปแล้ว จากเพจ Facebook กรุงเทพมหานคร ที่ได้โพสต์ระบุข้อความว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศให้หน่วยงานกทม Work from Home และขอความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สำหรับโรงเรียนในสังกัดกทมนั้น ยังคงเปิดเรียนตามปกติ เนื่องจากโรงเรียนมีการทำห้องเรียนปลอดฝุ่น สำหรับป้องกันฝุ่นให้กับเด็กนักเรียน ทั้งนี้นะครับ กรมควบคุมมลพิษได้คาดการณ์ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กทมและปริมณฑลจะมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ส่วนทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่า แนวโน้มการระบายอากาศบริเวณกทมและปริมณฑลระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ จะระบายอากาศได้อ่อน และจะส่งผลให้ความเข้มข้นของฝุ่นละอองมีแนวโน้มที่สูงขึ้น จากเพจ Facebook ที่นี่บางแสนที่ได้โพสต์ภาพของหาดวอนนภา สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรี หลังล่าสุดนะครับมีการปรับโฉมใหม่บางช่วงของชายหาด ที่มีการนำเอาแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูป คล้ายกับเบื้องนะครับมาปูจนแทบไม่เห็นทรายจากชายหาด ทั้งนี้หลังจากภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งยังบอกว่าอันตราย และเตรียมลื่นได้เลย อย่างไรก็ดีนะครับก็มีชาวเน็ตให้ข้อมูลเห็นแย้งนะครับว่าภาพนี้ถ่ายตอนน้ำขึ้น หากตอนน้ำลงก็สวยดี และสิ่งที่ควรปรับคือขยะบริเวณหาด เพราะมักจะมีคนเข้ามานั่งกินกัน และในหนึ่งปีน้ำทะเลจะกัดเซาะพื้นที่ประมาณหนึ่งเมตร หากไม่ทำแนวป้องกันจะเสียพื้นที่ดินไปเป็นต้น รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับได้เปิดเผยว่าขณะนี้พบขนมเลียนแบบเยลลี่องุ่นที่จำหน่ายในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ที่มีการรีวิวผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเป็นเยลลี่บรรจุถุงคล้ายลูกโป่งหรือเรียกกันไปทั่วนะครับว่าเยลลี่องุ่นเคียวโฮ ที่มีหลากหลายรสชาติไม่มีฉลากและเลขอย.พบว่ามีการจำหน่ายนะครับผ่านช่องทางออนไลน์และวางขายใกล้โรงเรียนจึงขอเตือนว่าไม่ควรซื้อมารับประทานเนื่องจากเหตุผลนะครับหนึ่งเลยอาจลักลอบนำเข้ามาโดยไม่มีฉลากไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอาหารเสี่ยงได้รับสารที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สอง ใช้ถุงมือยางหรือภาชนะที่ไม่ได้มีไว้เพื่อบรรจุอาหารเสี่ยงต่อการปนเปื้อนสารเคลือบ สาม อันตรายต่อเด็กเล็กอาจติดคอจากเศษบรรจุภัณฑ์ที่หลุดติดอยู่กับเยลลี่หรือขนาดเยลลี่ที่ไม่ได้มาตรฐาน Energizer ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น พี ยี่สิบแปด เค ที่มีแบตเตอรี่เยอะที่สุดในโลกซึ่งมีความจุอยู่ที่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ส่วนสเปคต่างๆคาดว่าอาจจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วส่วนความละเอียดนะครับอยู่ที่ Full เอช ดี มีกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลกล้องหลังนะครับจะมีทั้งกล้องหลักที่ให้ความละเอียดถึง หกสิบ ล้านพิกเซลและกล้องรอง ยี่สิบ ล้านพิกเซลโดย Energizer พี ยี่สิบแปด เค จะเปิดตัวในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งเชื่อว่ามือถือรุ่นนี้จะใช้งานได้นานกว่า ห้า วัน ซึ่งเหมาะสมกับการใช้งานจริงกับคนที่ไม่มีเวลาชาร์จแบตเตอรี่หรือต้องเดินทางไกลซึ่งเจ้า พี ยี่สิบแปด เค นี้เองนะครับก็ยังมีความหนาคล้ายกับการพก power bank หนึ่งลูกเลยก็ว่าได้ หน่วยรบของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ได้ทำการประเมินนักบินของเครื่องบินรบล่องหน เจ ยี่สิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินผลิตเองของจีน โดยในการประเมินของกลุ่มวังไห่แอร์กรุ๊ปซึ่งอยู่ภายใต้กองพลน้อยของกองบัญชาการยุทธบริเวณภาคตะวันออก โดยมีเป้าหมายเพื่อทดสอบความสามารถของนักบินทั้งสอง ในการควบคุมทางอากาศจากกองกำลังศัตรูแบบจำลองทั้งนี้ผลสำรวจในการรบขั้นสูงและการควบคุมสถานการณ์ในการใช้งานจริงก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีโดยในกลุ่มวังไห่แอร์กรุ๊ปได้บอกว่าการเรียนรู้และการปรับปรุงกลยุทธ์อย่างต่อเนื่องถือเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะขณะที่การพัฒนาความสามารถในการต่อสู้และส่งเสริมยุทธวิธีในการต่อสู้ของพวกเขาจะฝึกฝนนักบิน เจ ยี่สิบ ได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand